สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 วันนี้เวลา 11:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ณ หอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จังหวัดนครปฐม โอกาสนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม 6 คน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากสาขาครุศาสตร์ สาขาศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ สาขาเทคโนโลยี สาขาบัญชี สาขาบริหารธุรกิจ สาขาวิทยาศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาศิลปกรรมศาสตร์ และสาขาวิศวกรรมศาสตร์ รวมภาคเช้าและภาคบ่ายจำนวน 3,117 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ในกลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่น เน้นพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ การศึกษาและสิ่งแวดล้อม ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการ มุ่งผลิตและพัฒนาครูสู่ฐานสมรรถนะก้าวสู่การเป็นครูมืออาชีพ ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นอันดับหนึ่งในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประเภทสถาบันอุดมศึกษาในปีงบประมาณ 2562 ถึง 2564